ในชีวิตมีใครเคยเจอเหตุการณ์เหมือนผมบ้างไหมครับ คือในขณะที่ผมขับรถกลับไปทำงานนะครับ ระหว่างทางก็เจอน้องหมาตัวหนึ่งยืนอยู่ที่ตรงโค้งนะฮะ เห็นน้องยืนดูอะไรสักอย่าง ก็เลยหันไปดูนะฮะ ก็เห็นว่าน้องกำลังยืนดูบางสิ่งบางอย่างอยู่นะครับ ก็ดูมาอีกฝั่งหนึ่ง ก็ปรากฏว่าเจอน้องหมาอีกตัวหนึ่งตัวสีดำนะฮะ นอนอยู่ริมถนน ก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตแล้ว เนื่องจากน่าจะคิดว่าน่าจะโดนรถชนนะฮะ รอบแรกผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้เพราะว่าถ่ายไม่ทันก็เลยวนรถกลับไปดูอีกครั้งหนึ่ง ก็เหมือนเดิมยังเห็นน้องหมายืนจ้องอยู่นะครับ ทีนี้อีกอาทิตย์ต่อมาผมกลับบ้านนะฮะ ทำมาเสร็จก็กลับบ้าน ก็เลยตรงวันหยุดผมก็กลับบ้านก็ขับรถผ่าน ก็ปรากฏว่าที่เดิมฮะ น้องหมายังนั่งอยู่ตรงโค้งนะฮะ ที่เดิม แต่ว่าที่ไม่เหมือนเดิมก็คือศพอีกตัวหนึ่งน้องหมาอีกตัวหนึ่งไม่มีแล้วครับ ซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะมีคนเอาไปฝังหรือว่าเอาไปทิ้งตรงอื่นแล้วครับ ก็ขับรถออกไปครับ ก็รู้สึกสงสารน้องนะครับ ก็น่าจะรอมาเป็นอาทิตย์แล้ว ก็คิดว่าน่า น่าจะหิวแล้ว ไม่รู้มีอะไรกินหรือเปล่า ก็เลยไปหาข้าวตามร้านนะครับ แต่ว่าร้านไม่ค่อยเปิด ก็เลยขับเลยไปหาเซเว่นนะครับ ก็ไปได้ข้าวมากล่องหนึ่งนะฮะ ระหว่างทางก็แวะตัดใบกล้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่กล่องบางทีเวลาน้องกินเสร็จ ก็จะไม่มีคนเอาไปทิ้งนะฮะ ก็จะกลายเป็นขยะอีก พอผมเดินลงมานะฮะ พอจะถึงที่น้องเขานอนอยู่ น้องเขาก็ลุกขึ้นเดินหนีไปครับ เพราะว่าก็น่าจะกลัวนะครับ เพราะว่าเขาไม่รู้จักเรา ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ใส่ข้าวไว้ตรงนี้นะฮะ ตั้งวางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวน้องเขาก็คงจะกลับมาเองหลังจากที่ผมขับรถออกไปนะครับ ก็เป็นอะไรที่เหลือเชื่อและน่าสงสารมากๆครับ ผ่านไปแล้วหนึ่งอาทิตย์ น้องก็ยังนั่งรอเพื่อนอยู่ที่เดิม ณ จุดที่เพื่อนจากไปครับ ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนจะกลับมาอีกวันไหนครับ แต่ก็คงยังเฝ้ารอต่อไปครับ